สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องชิวนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูหนังสือยักษ์กัน
ฮะหนังสือยักษ์
Hello Chili Please subscribe. Thank you.
มันเป็นยังไงคะ
ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห โอ้นี่หนังสือยักษ์เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่นี่
เราสามารถเปิดอะไรด้วยนะคะ
โอ้เปิดได้อย่างนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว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 น้องชิวจะอ่านให้ฟัง กรุงเทพลำปาง
ขึ้นอะไร
ขึ้นแม่เมาะ
ขึ้นรถไฟลงสถานีแม่เมาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวให้ทั่วแม่เมาะเลยนะ
อ๋อ โอเค
งั้นเราไปไหว้พระกันก่อนเนาะเพื่อเป็นสิริมงคล
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปกันเล
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ย ไปไหว้พระ
นี่ไง นี่คือ
นี่คือสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณ พระเจ้าสามพระองค์
โอเคโหดูหนังสือหน้านี้สิ ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากเลยใหญ่กว่าน้องชิว
ทุกคนเรามีหน้าถัดไปด้วยนะเออ
ใช่แล้ว
โอ้โห ว้า
นี่
ว อ่า น้องหอมเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ ว้าว
นี่เราต้องกางอย่างนี้ด้วย
นี่มันคืออันนี้คือหนังสือการ์ตูนยักษ์ใช่ไหมคะ
น้องชิวคิดว่านี่คือบานประตู
คืออะไรนะคะลูก
คือบานประตู
บานประตูเหรอ
มีหน้าสุดท้ายด้วย
ใช่
หน้าสุดท้ายคือ ทางโน้นมีลานสไลเดอร์ไปเล่นกันเถอะ
โอเค
ลานสไลเดอร์ เย้เย้จบแล้วนะคะหนังสือยักษ์อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือได้ความรู้ด้วย
สนุกไหมคะหนังสือการ์ตูนยักษ์ อ่านหนังสือการ์ตูนยักษ์สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเหรอคะ?